นี่นะครับซี่โครงสูตร homemade นะครับ นี่ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไปเลยครับเดี๋ยวก็ไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปที่รีวิวมันจะอร่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องคิวคนดีรีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า ซี่โครงย่างสูตร homemade ครับ อันนี้ไม่ใช่บาร์บีคิวนะ อันนี้เป็นแบบ พวกพริกเกลือพริกไทย อะไรพวกนี้นะครับ ไปบอกเลยชิ้นใหญ่ๆ ไปเราก็มาดูน้ำจิ้มแจ่วคนก่อนครับ ยังไม่ได้คนเลย มาข้นๆบอกเลยว่าน้ำจิ้มแจ่ว ข้นๆครับแซ่บๆโอ้ยติดมือ ไปคนไป เราก็เริ่มนะครับซี่โครง นี่เลย เราก็หั่นครับ หั่นนะครับเฮ้ย นุ่มนะเนี่ยทำเล่นไป โอ้โห นุ่มนุ่มนุ่มอันนี้ก็ติดติดมันมานะเนี่ยเออ เฮ้ย ดูครับ ดูเทียบขนาดกับมือผม ทำเป็นเล่นไปได้อยู่นะ มา อืม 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 โคตรได้โคตรได้ โคตรอร่อยนะครับมันอร่อยแบบว่า ข้างในมันแบบว่านุ่มๆแล้วมันอร่อยแบบกรุบๆเลยอันเนี้ยโคตรได้ อืม ชิ้นต่อไปผมจะเอาตรงช่วงกลางนะตรงกลางมันค่อนข้างที่จะ คิดว่ามันนุ่มนะ แต่เราก็ตัดส่วนด้านข้างออกก่อน เฮ้ยติดกระดูกขอฉีกเลยดีกว่า ฉีกเลยจังหวะนี้ อือ อือหือ เชียร์เราก็วาง มาถึงขั้นเวลาที่เราต้องใช้มือฉีกแล้วนะครับทุกคน อืม อือหือ บอกเลยว่า สุดยอดเราใช้มือฉีกดีกว่ามีดไม่ถนัดนะ ว้าเอาชิ้นนี้เลยดีกว่าโอ้ร้อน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 คราวนี้จิ้มน้ำจิ้มบ้าง อืมจิ้มเลย อืม อืม เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูนึงที่ โคตรเด็ด ความแบบว่า อร่อย เนื้อหมูกลิ่นโคตรชัดอะ นุ่มด้วยไม่ได้แข็งเลย ไปไปกัดอีกคำ โคตรเด็ด อือหือ โคตรได้โคตรได้ อือหือ เรามาต่ออีกโปงกันดีกว่า อืม อืม อือหือ โคตรโดนกินน้ำหน่อย อืม อืม เด็ดเลย เราซดน้ำจิ้มดีกว่านะลืมจิ้มซดน้ำจิ้มดีกว่า อืม อือหือ อร่อย บอกเลยว่าโคตรได้ อือหือ บอกเลยว่า ผักที่ตกแต่งอ่ะมันกินได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเนี้ยหาของแก้มนะ อือหือ อืม บอกเลยว่าเราจะจิ้มน้ำจิ้มกันดีกว่า อืม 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 ลองทาน อืม และเราใส่น้ำจิ้มดีกว่า เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบ โคตรดี กินง่ายนะเมนูนี้ แล้วก็สูตรก็คือ มีอะไรมั่งนะแม่พริกไทยพวกนี้
พริกไทยกระเทียมรากผักชี
สูตรพริกไทย
สามเกลอแหละ
อืม
ปรุงตามที่เราชอบเลยลูก
โคตรได้โคตรได้ อือไปอิ่มเว้ย สูตรน้ำจิ้มดีกว่า อือหือ ก็วันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเจ้าซี่โครงเพียงเท่านี้ก็ สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดแชร์หรือกดอะไรก็ตามนะครับบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆนะครับ ก็มีอะไรแนะนำก็แนะนำกันมาใต้คอมเมนต์เลย ก็พร้อมอ่านนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ